สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันในเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำสองข้อที่สายสุ่มกาชาเนี่ยควรจะรู้ไว้นะครับผม อย่างแรกเลย แน่นอนว่าเรารู้แล้วว่าการสุ่มกาชาในเกมนี้มันมีทั้งหมดอยู่ สาม แบบ ก็คือ หนึ่ง การสุ่มหาการ์ด สอง การสุ่มหาสัตว์เลี้ยง สาม การสุ่มหา artifact นะครับ ซึ่งแต่ละคอนเทนต์เนี่ยก็จะเปิดไปตาม quest หลักที่เราทำไปเรื่อยๆนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มจากการ์ดก่อน พอเราเล่นไปเรื่อยๆเราจะสามารถสุ่มหาสัตว์เลี้ยงได้ อ่ะ มาดูข้อแรกก่อนที่เราต้องรู้ นั่นก็คือการสุ่มหาสัตว์เลี้ยงหรือการ์ดเนี่ย การสุ่มด้วยกุญแจหรือสุ่มด้วยเหรียญทอง Gold Pouring เนี่ย rate ที่ออกต่างกันนะครับ rate ที่ได้จากเหรียญ Gold Pouring เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าจากการสุ่มด้วยกุญแจ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ยกตัวอย่างเลย ดูจากการเปิดการ์ดนะครับ ถ้าเราสุ่มการ์ดเนี่ยด้วยเหรียญ Gold Pouring เนี่ยโอกาสที่จะออกสีทองมันอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราสุ่มด้วยกุญแจเนี่ยโอกาสออกการ์ดสีทองเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ซีเรียสไง แล้วก็เวลาเรามีกุญแจเราก็ใช้กุญแจก่อนอยู่แล้ว ถ้าเรามีเหรียญ Gold Pouring เราก็ใช้เหรียญ Gold Pouring นะครับ เว้นแต่ว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอยากจะเก็บเหรียญ Gold Pouring ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงหรือว่าไปสุ่ม artifact นั่นก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งนะ แต่ส่วนที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือการสุ่มสัตว์เลี้ยง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการใช้อ่า เปอร์เซ็นต์ของ rate ที่ได้จากการใช้เหรียญ Gold Pouring กับกุญแจค่อนข้างต่างกันตรงที่หนึ่งนั่นก็คือสัตว์สีม่วงตรงนี้ อันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้มีงบเหลือเยอะๆแบบสุลต่านที่จะเน้นแต่สัตว์สีทองนะ อย่างผมเนี่ยผมงบไม่เยอะใช่ไหมผมก็จะเน้นสัตว์สีม่วงนั้นจะเห็นว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่างกันเลย ถ้าเราสุ่มด้วยกุญแจเนี่ยเปอร์เซ็นต์ได้สัตว์สีม่วงจะอยู่แค่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เปอร์เซ็นต์ที่ได้สัตว์สีม่วงจากเหรียญ Gold Pouring เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบจุดเก้า หรือปัดไปเลยเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติจะสุ่มหาสัตว์เลี้ยงอ่ะใช้เหรียญ Gold Pouring ดีกว่าจะได้สัตว์สีม่วงมากกว่า ย่อยก็ได้ของเยอะกว่า มาต่อกันในข้อที่สองนะครับสำหรับสายการันตีนะเพื่อนๆทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมมันมีหลอดของความคืบหน้าด้วย ก็คือเวลาเรากดใช้กุญแจหรือกดสุ่มสัตว์เลี้ยงกดสุ่มการ์ดแต่ละทีเนี่ยหลอดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วยใช้หนึ่งกุญแจก็ขึ้นหนึ่งใช้ห้ากุญแจขึ้นห้าสำหรับการ์ดเนี่ยถ้าเกิดครบสองร้อยห้าสิบกุญแจหรือสองร้อยห้าสิบครั้งเมื่อไหร่เนี่ยมันการันตีแน่ๆล่ะ เอ็ม วี พี หนึ่งนะครับแต่สัตว์เลี้ยงเหมือนจะน้อยกว่านี่ไงเห็นป่ะสัตว์เลี้ยงกดให้ได้ห้าสิบครั้งการันตีสัตว์เลี้ยง เอ็ม วี พี เลยนะตรงนี้ก็ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะว่าจะเน้นสัตว์เลี้ยงหรือจะเน้นการ์ดแต่ในลำดับของการเปิดคอนเทนต์น่ะการ์ดมันจะมาก่อนแล้วสัตว์เลี้ยงตามมาทีหลังและแน่นอนว่าตรงนี้มันมักจะมีเพื่อนๆสงสัยว่าอ้าวพี่แล้วกดแบบหนึ่งครั้งกับห้าครั้งอันไหนดีกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมนะผมจะมองว่ากดห้าครั้งน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ายังไงอ่ะกดหนึ่งครั้งเราเสียหนึ่งดอกถูกป่ะกุญแจกดห้าครั้งเราก็เสียห้าดอกแต่ดูตรงนี้เกมมันบอกว่าถ้าเรากดห้าต่อเนื่องห้าครั้งเนี่ยขั้นต่ำการันตีมินิหนึ่งใบซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะในการตีเป็นภาษาไทยว่าถ้าเกิดเรากดหนึ่งดอกเนี่ยไปห้าครั้งหมายถึงว่ากดต่อเนื่องห้าครั้งหรือเปล่าหรือว่าไอ้คำว่าอัญเชิญต่อเนื่องห้าครั้งเนี่ยคือต้องกดปุ่มขวาเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า play safe ดีกว่า play safe ก็คือแทนที่เราจะกดไอ้หนึ่งครั้งใช่ป่ะเรากดห้าครั้งแม่งเลยยังไงก็ได้เพราะมันเสียเท่ากันแล้วซึ่งจากการลองมาส่วนตัวของผมเองนะ การกดแบบอัญเชิญทีเดียว ห้า ครั้งอะผมรู้สึกว่ามันออกมินิและ เอ็ม วี พี เยอะกว่า ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ หรือช่วงนั้นผมอาจจะเป็นคนดวงดีก็ได้นะงั้นผมแนะนำเป็นอันขวาแล้วกัน ถ้าเกิดสมมติใครจะสุ่ม แล้วต่อมาข้อที่ สาม ผมแถมให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากหาการ์ด monster หรือว่าอยากหาสัตว์เลี้ยงมาใช้นะ ผมแนะนำว่าอย่าลืมเข้ามาเช็คตลาดมืดทุกวันนะครับ บางทีมันจะมีการ์ดหรือว่า monster สัตว์เลี้ยงเนี่ยที่แบบราคาพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยมาแบบกดแล้วปุ๊บแล้วได้แน่นอนไม่ต้องไปสุ่มในร้านนะครับเนี่ยอย่างนี้เห็นปะมีการ์ด Kobold Leader ราคาแค่ร้อยเดียว ถ้าเราไปกดในหน้ากาชามันใช้ สองร้อย ใช่ป่ะ เราต้องลุ้นอีกว่าเราจะได้การ์ดสีฟ้าหรือว่าได้การ์ดสีม่วง แต่เนี้ยใช้แค่ร้อยเหรียญได้เลยการ์ด Kobold Leader หนึ่งใบนะครับ แล้วยิ่งถ้า วี ไอ พี เพื่อนๆขั้นสูงอีกนะ หน้านี้มันมีโอกาสจะออกการ์ดสีทองหรือว่าสัตว์เลี้ยงสีทองด้วยนะ แต่อย่างที่บอกเพื่อนๆต้องมาเช็คทุกวันนะครับ หรือถ้าใครมีเหรียญ Gold Poring เยอะๆก็กด refresh ตอนนี้เลยก็ได้ ก่อนจากกันไปบอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆคิดว่าสุ่มการ์ดมอนหรือสุ่มสัตว์เลี้ยงทำให้พลังของเพื่อนๆเนี่ยเพิ่มมากกว่ากัน ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราสุ่มและใส่การ์ดทองได้ทั้งตัวเนี่ยพลังจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ ถ้าคุณรักการเล่นเกมก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สุดพรีเมียม gameplay จัดจ้าน ครบทุกแพลตฟอร์ม ที่เดียวที่ช่อง